กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการของเล่นของผม by Figure Tube ครับสำหรับเทปนี้นะครับผมก็มีงาน Marvel Legends นะครับจากค่าย hasbro นะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆชมกันนะครับซึ่งก็คือเจ้า Wolverine ตัวนี้นั่นเองนะครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าก่อนหน้านี้ทางค่าย hasbro นะครับได้ผลิตเจ้า Wolverine ตัวที่เป็นเสื้อกล้ามกางเกงยีนนะครับออกมาก่อนหน้านี้นะครับและก็ตัวนี้เป็นตัวที่ใส่เสื้อ jacket เป็นเสื้อหนังตัวนี้นะครับก็ออกมาคู่กันเช่นกันครับ มาเริ่มแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับมาดูว่าข้างในจะมีอะไรอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากแกะกล่องออกมานะครับเราก็จะเห็นว่าจะมีเป็นถาดพลาสติกอยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะมีตัว figure วูฟเวอรีนของเราอยู่ข้างในครับ ในกล่องนะครับก็จะเป็นกระดาษสีเหลืองซึ่งเป็นโลโก้สัญลักษณ์ของ The X-Men อยู่ข้างหลังนะครับ เราจะไม่สนใจกล่องนะครับเรามาดูกันในถาดพลาสติกกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ในถาดพลาสติกนะครับก็จะมี figure วูฟเวอรีนที่ ตั้งท่าเหมือนขู่คำรามนะครับก็จะมีเป็นใบหน้าที่ตะโกนนะครับแล้วก็จะเป็นกรงเล็บอะดาเมนเทียมนะครับ แล้วก็เมื่อเราแกะออกมานี่คือท่าทางที่ถูกจัดมาจากทาง hasbro นะครับ ก็สังเกตเห็นว่าใบหน้านี้นะครับตอนที่รีวิวออกมาแรกๆนะครับผมก็จะ วิจารณ์ว่าหน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนฮิวจ์แจ็คแมนสักเท่าไหร่นะครับซึ่งพอมาดูมันก็ ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับแต่ว่าก็ยัง มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับที่คิดว่าใบหน้าที่คำรามของ Wolverine นะครับก็ไม่ค่อยจะเหมือนฮิวจ์แจ็คแมนสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรครับก็ลองตัดสินใจกันเองนะครับ มาดูในส่วนอุปกรณ์ที่แถมนะครับก็จะแถมเป็นมือที่เป็นลักษณะเหมือนกำปั้นนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับคือถ้าเกิดเวลาเพื่อนๆอยากจะนำเจ้า figure วูฟเวอรีนออกไปถ่ายนอกสถานที่นะครับก็สามารถใส่มือที่เป็นกำปั้นนะครับหลีกเลี่ยงการที่ว่าจะทำให้กรงเล็บอะดาเมนเทียมบิดหรืองอเสียรูปได้นะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนเอาใบหน้านะครับเป็นใบหน้าที่หล่อนะครับอีกใบหน้าหนึ่งนะครับที่แถมมาให้นะครับซึ่งผมก็มองว่าเจ้าใบหน้านี้นะครับเหมือนกับฮิวจ์แจ็คแมนค่อนข้างที่จะ 80-90% เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับทรงผมที่ถูกปัดไปด้านหลังนะครับก็เป็นวูฟเวอรีนในยุคหลังๆที่ไม่ได้เน้นที่จะปัดทรงผมขึ้นด้านข้างเหมือนอย่างช่วงแรกๆนะครับก็ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะฮะสำหรับทรงนี้ ยิ่งมาบวกกับเสื้อหนังที่เป็นมีร่องรอยของการสึกหรอของตัวผ้าหนังนะครับก็ เท่มากครับสำหรับ body วูฟเวอรีนตัวนี้ครับ มาดูกันในส่วนของเสื้อหนังนะครับ เสื้อ jacket หนังของ Wolverine นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็น jacket หนังที่มีการ สึกหรอของตัวผ้าที่เป็นหนังนะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นลายนะครับ เป็นลายสีน้ำตาลอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมครับ ก็สีก็จะแตกต่างกับในส่วนของที่เป็นหนังด้านบนนะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะปราณีตแล้วก็ใส่ใจในเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากเลยครับ ในส่วนของกางเกงยีนนะครับ ก็มีการเลอะตามสภาพนะครับ แล้วก็รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าคัชชูหนังสีน้ำตาลครับผม ศีรษะก็สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ รวมถึงช่วงท้องนะครับ พับได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ตรงในส่วนของหัวไหล่นะครับ หัวไหล่นี้จะเป็น butterfly joint นะครับ ก็คือจะมีเป็นตัวข้อต่อข้างในอีกตัวหนึ่งนะครับทำให้องศาการบิดแขนก็จะได้กว้างกว่าปกตินะครับ เจ้าตัวเสื้อหนัง jacket อาจจะดูไม่ชัด แต่ถ้าไปดูตัวที่เป็นเสื้อกล้ามนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่า butterfly joint ช่วยในการขยับแขนช่วงหัวไหล่ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ ทดสอบจุดขยับส่วนอื่นนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ตามมาตรฐานของงาน Marvel Legends ยุคใหม่ๆนะครับ ตรงกำปั้น ตรงแขน ข้อต่อข้อศอกนะครับ รวมถึง ตรงขานะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูครับ สามารถยกขึ้นมาตั้งฉากด้านหน้าอย่างนี้ได้นะครับ แต่ในส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะติดตรงที่เป็นก้น ไม่สามารถที่จะยกไปด้านหลังได้นะครับ แต่ด้านข้างคือไม่มีปัญหาครับ รองเท้าคัชชูสีน้ำตาลนะครับ ก็สามารถขยับได้ในส่วนของซ้ายและขวาขึ้นลงเท่านั้นนะครับ แต่ไม่มีข้อต่อข้อพับในช่วงที่เป็นปลายนิ้วนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของฟิกเกอร์ Wolverine ในเวอร์ชันเสื้อ jacket ครับ คราวนี้ผมจะเอาฟิกเกอร์ Wolverine ในเวอร์ชันเสื้อกล้ามนะครับ มาลองเทียบกันดูนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับในส่วนสีของกางเกงนะครับ ก็สังเกตเห็นว่าเสื้อหนัง jacket จะเข้มกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของเสื้อกล้ามก็จะเป็นสีอ่อนๆ แล้วก็ดูค่อนข้างจะใหม่กว่านะครับ ฝั่ง jacket ก็จะมีเหมือนการเลอะโคลน มาแล้วนะฮะ รองเท้าก็เช่นกันนะครับ ฝั่งเสื้อ jacket รองเท้าสีน้ำตาลนี้จะค่อนข้างที่จะเป็นสีด้านนะครับ แต่ในฝั่งของเสื้อกล้ามก็จะแววขึ้นมาหน่อยนะครับ เหมือนรองเท้าใหม่นะครับ body ทั้ง2แบบนะครับ ก็ใช้ข้อต่อเป็น Butterfly Joint ตรงหัวไหล่นะครับ ก็สามารถขยับแขนได้องศามากขึ้นกว่าเดิมครับ หลายๆท่านสงสัยนะครับว่าเจ้า Wolverine 2ตัวนี้นะครับ ทรงผมจะเหมือนกันหรือไม่นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ตัวที่เป็นเสื้อหนังนะครับ ทรงผมก็จะเป็นทรงผมที่ยาวขึ้นมาหน่อยแล้วก็รวบมาด้านหลังนะครับ แต่เจ้าตัวเสื้อกล้ามก็จะยกด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวาขึ้นนะครับนี่ฮะ ถ้าสังเกตเห็นนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนก็เวอร์ชั่นมันก็ต่างกันต่างปีแสดงนะครับ นี่ครับด้านหน้าจะเห็นชัดนะครับ ฝั่งซ้ายที่เป็นเสื้อ jacket หนังก็จะรวบไปด้านหลัง แล้วก็ฝั่งขวาเสื้อกล้ามก็จะยกด้านข้างขึ้นทั้งสองข้างนะครับ ก่อนจากกันไปรบกวนบอกผมหน่อยครับว่าถ้าต้องให้เลือกสะสมระหว่าง Wolverine เวอร์ชันเสื้อกล้ามสีขาวและเสื้อ jacket หนัง เพื่อนๆจะเลือกสะสมตัวใด แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนของ Wolverine แล้วไซ อย่าลังเลเลยครับ จัดไปทั้งสองตัวเลยครับ